Into the sunlight, take this dream, the best I've ever known. Dirty dancing in the moonlight, take me down like I'm a domino.
แซ่บสุดสาย
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับพลอยอลิสาและตั๊กกนกพรทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งกับรายการ สุดสาย
รายการที่ไม่ว่าคุณจะรวยไฮโซขนาดไหนแต่คุณจะพาไปขึ้นรถเมล์
ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นเทปสุดท้ายของเราแล้วใช่ไหมคะ
ไอ้เดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นอ่ะ
นี่เทปแรก
อ๋อเทปแรก
คือรายการเราเนี่ยจะพาคุณหนูไฮโซเหล่าไฮโซเนี่ยไปขึ้นรถเมล์ไป adventure กับเรา
อืม
ไปตามคำใบ้ที่เราให้
อ่าตามมา
ไปหาร้านอาหารอ่าใช่
ค่ะ อ่า
ง่ายๆคือเราจะพาเขาไปตกระกำลำบากกับเรา
ขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะอาจจะแบบพาเขาไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆปกติก็นั่งแต่แบบรถหรูอะไรอย่างงี้ไม่เคยนั่งรถเมล์มาก่อนอะไรอย่างงี้เออ
ใจเดี๋ยวเจ๊
เออ
นี่นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วแล้วเราจะนั่งรถเมล์อะไรแล้ว
เออ
แขกรับเชิญใครใคร
ใจเย็นใจเย็นทีละคำถามคือตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่หัวลำโพงค่ะ หัวลำโพงเนี่ย หัวลำโพงเห็นไหมได้มีแผนที่สถานีกรุงเทพอ่ะหัวลำโพงนะคะ มีรถเมล์หลายสายมากแต่รถเมล์ที่เราจะเลือกไปคือสายเจ็ดห้า
เจ็ดห้าสามสิบห้าคุณเลขเก่งมาก
ไม่ใช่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 
ไม่นี่รายการอาหาร
รายการนะคะเจ็ดห้านะคะ คือรถเมล์จากหัวลำโพงก็คือที่นี่นะคะ แล้วก็ไปสุดสายที่วัดพุทธบูชาคือประชาอุทิศนั่นเองค่ะ
โน่นเลย
ใช่ไกลมากไกลมาก ตลอดทางที่ไปนี่คือเราก็จะแวะกินเรื่อยเรื่อยไปเลย
ค่ะแล้วแขกรับเชิญ
ใครใครอ่ะใครอ่ะ
ใคร
เอาเอา
เดี๋ยวก็มา
ใครเนี่ย
เข้าช่วงก่อนเลยไหม
เข้าช่วงกันดีกว่างั้นเข้าช่วงกันดีกว่าค่ะ
ช่วงเม้าท์มอยต้นสาย
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง
เมามอยต้นสาย
เมาท์มอย ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะมารู้ความเป็นมาของแขกรับเชิญ
อืม
ว่าเขารวยได้ยังไง
อ่ารวยขนาดไหน
เป็นยังไงมายังไง
อ่า ได้ งั้นเราไปพบกันเลยไหม
ใช่
กับแขกรับเชิญคนแรกของเราค่ะ คุณกิตธีรเจตค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
ครับก็เอ่อสวัสดีครับผมเจตครับก็ตอนนี้นะครับเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่สี่อ่าของบริษัทที่นำออกเรือยอชต์ของประเทศนะครับ
อ่ะพอแค่นี้ก่อนอุบไว้ก่อนดีกว่า
โอ้ยก่อน
คนต่อไปของดิฉันก็ไม่แพ้กัน
แซ่บแพ้กัน
หล่อไม่แพ้กันเหมือนกันอ่ะงั้นไปพบกันคนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ กับคุณปฏิพัฒน์ค่ะ
แนะนำตัวกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อชื่อพัทครับ ตอนนี้ก็สืบทอดบริษัทน้ำมันอยู่ครับโอลิมปิกอย
รวยมาก
ออลิมปิกโตออลิมปิกโต ก็ครับใช่ครับ
อ่ะได้ข่าวว่าคุณเจ มีธุรกิจอีกเป็นของตัวเองเลยใช่ไหมทำพวกเครื่องประดับใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับก็ตอนนี้ก็มีเหมือนกันครับที่ส่ง ส่งเข้าสินค้าไปให้บริษัททางฟลาสลอง
อ๋อ
ก็แต่ก็เป็น
ดังดังดังดราม่าดราม่า
ครับแต่ว่าเป็นแค่กิจการเล็กๆอะครับแบบทำระหว่างเรียนไป
โอ้นี่นี่ขนาดเล็กๆนะคะโอ้โหตายแล้ว แล้วคุณพัดล่ะคะมีมีอะไรแบบส่วนตัวบ้างไหม
ก็ตอนนี้ก็มีบ่อน้ำมันอยู่ที่ดูไบครับผม
อ๋อโห
ครับผม
ดูไบเลยอะ
เนี่ยแต่ตอนนี้ว่างๆก็เลี้ยงเสือ
เลี้ยงเสือ แล้วเสือร้องยังไง
เสือเสือร้องไห้
แล้ววันนี้รู้หรือเปล่าคะเนี่ยว่ารายการเราเนี่ยพาคุณมา
ก็พอรู้บ้างครับ
พอรู้พอรู้พอรู้ได้
งั้นเรามาฟังกติกากันก่อน
ฟังกติกาเลยค่ะ
ไปฟังกติกาเลยค่ะ
กติกาการละเล่น หนึ่ง ให้ผู้เล่นรับซองภารกิจ ภายในซองจะมีคำใบ้เกี่ยวกับร้านอาหารที่ผู้เล่นจะต้องไป สอง เมื่อหาร้านอาหารได้ ต้องทำการยืนยันว่าเป็นร้านที่ถูกต้อง โดยให้ทำสัญลักษณ์หัวทิ่ม สาม เมื่อทานอาหารที่ร้านเรียบร้อยแล้ว จะได้รับซองภารกิจต่อไป มีทั้งหมดสามร้าน สี่ เมื่อไปครบทั้งสามร้านแล้ว ก็ให้มาพบกันที่ป้ายสุดท้ายของรถเมล์
ค่ะหลังจากที่เราเนี่ยฟังกติกากันไปแล้วเราก็มาลองแบบแข่งขันเลือกทีมกันเลยดีกว่าไหมว่าจะคู่ใคร
แข่งทีมงานก็คือ
เออโดยการโดยการ
ใช้กติกาสากลระดับโลก
อ่าโดยการกติกาอะไร
กดกระเป๋ายิงฉุบ
อ่าว่าจะอยู่คู่ใครก็ให้ก็ให้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเลือกเลยว่าจะอยู่กับพิธีกรคนไหนนะคะ ได้เอายังเอายังเอายังพร้อมแล้วค่ะ กระเป๋ายิง เจชนะเป็นคนเลือกค่ะว่าจะอยู่
ปกติผมชอบผู้หญิงสั้นนะแต่
ค่ะ
แบบนี้ก็
สั้นทั้งคู่เลยค่ะ
สั้นอันนี้สั้นไปไม่ดี
สั้นไปไม่ดี
แล้วมันยังไง
งั้นผมเป็นคุณพลอยแล้วครับ
โอเคค่ะงั้นงั้นคุณเจดอยู่กับเราแล้วคุณพัดก็อยู่กับ โอเคโอเค
โอเคค่ะตามนั้นนะคะ
ก็มีนี้ อ่ะไม้ดำไม้ขาวอ้าว
ซึ่งเราจะมาวัดกันว่าใครอยู่ทีมไหนจะไปก่อน
ได้ ได้เลย
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยดีกว่า
ให้ใครก่อน
ให้เจดเลือกก่อน
ตั้งแต่สีดำสีใบชา
ได้ เออคุณมีความมันจ้าแล้ว
อ่าเราไปก่อน
ได้
คือเราไปก่อน เราไปก่อน
ใช่ ก็ทีมเจนะคะก็จะได้ไปก่อนส่วนทีมตั๊กกับคุณพันนะคะก็จะไปทีหลังเราก็ขอพักไปโฆษณาแป๊บนึงก่อนนะคะแล้วกลับ
อะไรเนี่ย อะ อะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่ดูเรื่องเลย เอาเอา พูดกันเนี่ยไม่ได้ลื่นหูเลย นี่ โฮคูเมโทลิตัส
ตะคอกเหรอ
เปล่า
ไม่ซีแล้วนะ ไปซีร้านอื่นโน่น
ก็อยากจะไปเหมือนกันแต่มีอยู่ร้านเดียวเนี่ยอะไรนะ
เงียบไปเลยแคะหูบ้างป่ะ
เปล่า
ชุ่มคอซะอย่าง พูดอะไรก็ลื่นหูขึ้นเยอะ
ไม่ซีแล้วนะ ไปซีร้าน
เฮาคูเมโทลิตัส เย็นชื่นคอ จริงๆ
ช่วง ตะลุยหัวทิ่ม
ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วบ้านรถเมล์ของเรา ไปเลยแรกของเจ็ดค่ะมาทำ mission กันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะเอาไปเลย กินก่อน
Mission ที่หนึ่ง อุ๊ยวันนี้แดดแรงมากเธอจ้า พี่ต้องพาน้องไปโรบินสัน เพื่อซื้อแว่นซื้อหมวกเป็นโยงยัน อ้าวไอสัตว์รีบข้ามฝั่งมาสักที
ไปเลยไปก่อนเลย ได้เลยสบายมาก เดี๋ยวเราไปก่อนก็ชนะก่อนกินก่อนไม่เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่สุดสายแอร์ใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวก็รู้กันว่าใครชนะ โชคดีมากรถแอร์รถแอร์มาเนี่ย
ไม่เคยนั่งมาก่อนเลยนะ
bye bye มาดูกันดีกว่าว่าเราได้อะไร
ตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกเลยสมองนี่โล่ง
คือจริงๆก็ก็ก็ไม่เคยมาทางนี้เหมือนกันค่ะน่าน่าจะอาจจะหลงได้
คือผมรู้ก่อนไงไม่เคยนั่งรถเมล์เลยแบบ หัวนี่โล่งคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้
คิดอะไรไม่ออกเลยเหรอคะคือตื่นเต้นมากขาสั่นอีกเลย
ครับ เออ
อีกเลยขาสั่นมากเลยค่ะโห ถ่ายถ่ายถ่าย ฮะถึงแล้วค่ะโรบินสันอยู่นี่
ฮะ ไหน
เราต้องลงป้ายโรบินสันเลยไหมคะหรือว่าหรือว่าเลยเลยไปก่อน
ใช่เหรอ ไม่ผมว่ายังไม่ใช่ผมยังไม่เห็นป้ายรถเมล์เลย
คุณมา
ครับ
นี่นั่งรถเมล์ครั้งแรกเลยหรือเปล่า
ใช่ครับนี่นั่งครั้งแรก
ครั้งแรก ในชีวิต
ใช่ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
นี่รู้สึกไม่ค่อยโอเคเลยอะเวียนหัว
สุดยอด
คันๆไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานฝากหาคาราไมล์ให้คุณพัดด้วยนะคะเดี๋ยวไม่งั้นจะคันมากๆแน่ๆ
ใช่ใช่ครับใช่เอาพาราให้นะเริ่มเวียนหัวแล้ว ครับ มันจะถึงแล้ว
โรบินสันยัง
ยังเนี่ยรถสายอยู่เนี่ย
โรบินสัน
แม่งงนะ
ไม่
ป้ายอยู่ไหนอะ ไม่ต้องลงได้ใช่ไหม
เราจะไปโรบินสัน เราเลยมาป้ายหนึ่ง
โอเคไปเดี๋ยว
ไปเดียวเท่านั้นพอดีแบบว่าเรา ไม่รู้ทางจริงๆอันนี้เรียวจริงๆเรียวจริงๆ
คุณเจอย่าเพิ่งไปนะเฮ้ยนี่มันไฟแดงอ่ะนี่มันไฟแดงดูรถก่อนค่ะดูรถก่อน
เมื่อกี้ผมเห็นรถมันโล่งอะครับเมื่อกี้ถ้าคุณพลอยไม่ช่วยผมไว้นี่ ผมคงไปไหว้พ่อแล้วครับ
ไฟมันมีสีขาว ไม่มี ยากจริงยากจริง
มังกรไม่
ทีมงานนี่
ไม่ช่วยเลย
ทีมงานคุณภาพนะเนี่ย
ไหนบอกง่าย
งานสุดยอด
บอกแล้ว ง่ายติดติดแต่แต่พิธีกรเป็นใคร พิธีกรโง่ไง
พิธีกรไม่ออกมาด้วย
เขาบอกแค่โรบินสัน
โรบินสันงั้นเราลองเดินหา
ได้
อ้าวเรามาเจอ
อ้าว
เจอร้านหรือยังเจอร้านหรือยัง
เจอแล้ว
ยัง
โอ้ยอิ่มเนี่ยอิ่มจังเลยไปกินเหมือนกันทำไมไม่เจอ
อิ่มแล้วเนี่ย
ขี้โม้ไม่โม้ เอาละเราต้องวัดใจแล้วคุณพลอย
ไปแล้วเหรอ
งั้นเรากลับกันดีกว่า
เป็ดย่าง เป็ดย่าง
ย่าง
ร้านร้านเป็ดเป็ดย่าง
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ไปเข้าซอยเจริญเวียงนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาแซง
นี่ไงไม่ต่อให้ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยแบบหาไม่เจอเลย บอกค่ะเราเขาเดินไปก่อนเราเข้า
เราเราทำเนียนไปก่อนนะร้านนู้นหรือเปล่านะเอ๊ะหรือว่าเลยมาแล้วนะ
นั่นน่ะสิ
ยากอ่ะ ไม่มี เฮ้ย เขาเข้านานแล้วเขาเข้าน้ำก่อน เข้าเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
ยืนยันยืนยัน ไปเฮ้ยไม่ใช่ตะลุยหัว
ทีม นี่ร้านนี้เลย
นี่เลยชัดเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
ชื่อร้าน เจริญเวียงโภชนาเป็ดย่างในสุกนะคะเราไปกินกันเลยดีกว่าไป
นี่ค่ะ
ร้านนี้เลย
นี่เลยชัดเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
ยืนยันนะคะยืนยันไหมยืนยันไหมยืนยันยืนยันสามสี่
ชื่อร้านนะคะ
หัวทิ่ม
โภชนา
สามเอาใหม่เอาเอาหัว งั้นเราเข้าร้านกันดีกว่าค่ะ
จัดไป
เป็ดย่างในสุกตอนนี้นะคะเราก็ถึง ร้านใน mission แรกแล้วก็คือร้านเป็ดย่างนายสุกย่านบางรักนะคะตอนนี้เราจะมารีวิวกันว่าอาหารเป็นยังไงคุณพักเธอเลยคำแรก
ไม่ได้
เฮ้ยทำเป็นถ่ายแล้วทำเป็นกินเราก็ถ่ายเรียบร้อยกินอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มมาก
เป็ด
กินแล้ว
นี่ใช้ใช้ความสามารถตัวเองไหมครับคุณพัด
ใช้ใช้ครับใช้
นี่คือเวลาทำธุรกิจคุณก็ทำแบบนี้ใช่หรือเปล่า
ทำเนี้ยทำแบบ
อร่อยมากเป็ดนุ่ม
คือไม่ได้สนใจเราเลย
ไม่หนัง
คือคุณพัดไม่สนใจพวกเราเลย
สุดยอดอ่ะ น้ำตาจะไหล
โอ้โหเป็ดนี่สุดยอดครับหนังกรอบข้าวนี่หอมละมุนละไม คุณผู้ชม สุดยอดจริงครับเกี๊ยวนี่อร่อยมากครับหมูนี่แน่นแบบไม่ใช่แป้งอะแบบหมูเต็มเต็มคำเลย
นี่กลับไปเปิดเป็นไฟที่ดูไบต่อป่ะคะ
เดี๋ยวแล้วกลับไปเปิดแฟรนไชส์ดูไบครับ เสือชอบ
วันนี้นะคะอาหารเมนูแนะนำก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะจานแรกนะคะคือข้าวหน้าเป็ดค่ะ ชิมเลยชิมเลย อืม ข้าวหมูแดงหมูกรอบเลย
อ่า หมูแดงอ่ะ
ลองหมูกรอบก่อนเลยค่ะเมื่อกี้ฉันลองหมูกรอบไปแล้วลองหมูแดงมั่ง ต่อไปจานสุดท้ายของเรานะคะเป็นบะหมี่เป็ดค่ะ น่าทานมาก ชิมบะหมี่ก่อนแล้วกันนะคะเป็ดตามทีหลัง เป็ดเขาก็ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ยอด อืม ได้ไหม น้ำซุปนี่เข้มข้นมากเลย
เป็ดดูบ้าง
เป็นไงบ้างโชว์กล้องเลยค่ะรสชาติ
คือไม่รู้จะบรรยายอะไรแล้วครับ
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้วเนอะ เรา ไปหา mission ต่อไปกันเลยดีกว่า mission สอง
โอเค ได้มาแล้วเปิดเลย
แบง ได้อีกแล้วเรารีบไปเลยดีกว่า
มันจะมี ไปไปดีกว่า
ตอนนี้ทีมนะเขาก็แซงเราไปแล้วนะคะเรียบร้อยก่อนอื่นเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนเลยค่ะ ร้านเจริญเวียงโภชนาค่ะ เป็ดย่างในสูงเจ้าเก่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆแวะมาชิมกันได้นะคะมาภารกิจต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ให้คุณเจดเปิดเลย
โอ้ มีรูปแบบโอ้โหรู้เลยผมจำได้ร้านเนี้ย
จำได้ไหมคะ
ประชด
ชด
Mission ที่สอง อันว่าร้านนี้อยู่ริมถนน ไม่ต้องบนใกล้ๆป้ายรถเมล์หาไม่ยากชูเบอรี่อย่ารวนเล จงรีเพกันไปหาร้านเอ่ย
ใช่ใช่ไหม
และตอนนี้ก็เช่นเดิมนะคะทีมเราก็เหมือนเดิม
อืมเลยอีกแล้ว
เลยมาอีกแล้ว เสือที่ดูไบชื่อว่าอะไรคะ
ชีโต๊ด
ชิมีกี่ตัวเลย
มีมีตัวเดียวชื่อชีโต๊ด
ชีโต๊ดเพศอะไรคะ
เป็นตอนแรกเป็นผู้ชาย
ตอนแรกเป็นผู้ชาย
นี้ไม่รู้
ร้านที่สามกูรู้แล้วว่าเราจะมา
เออใกล้
ต้องหาป้ายก่อนใช่ไหม
ป้ายนั้นป้ายซอย ไม่คุยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
มามามาคุณพัด ใช่ป่ะ มันใช่เลยอ่ะ
ชัดเลยโอ้ สบายละ
เรามายืนยันกันดีกว่าเฮ้ย
ป้ายรถเมล์อยู่ไหน
ป้ายรถเมล์มาอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวนะ
ป้ายรถเมล์มาอยู่ตรงนู้น
เอาว่าใช่ป่ะเหลือง ป้ายเหลืองๆนั่นป่ะมันสีเหลือง ที่ไม่ใช่มันเหลืองชมพู
อันนั้นมันร้านช่างพาคุณเจไม่ใช่
เอ้า อ๋อเออเราลืมไปเรามากินเรามาหาอะไรกินเอ้ยใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ
สัญลักษณ์นี้มาอยู่ตรงไหนอะคะ
เดี๋ยว
นี่
อ๋อ
เจอแล้ว
อ๋อมันดูอย่าง
ใช่ไหมสามสี่หัวจิ้ว เข้าร้านเลยดีกว่าค่ะ เหนื่อยไหมคะคุณเจ
สบายครับผมชอบอะไร adventure อย่างนี้อยู่แล้วปกติไม่ค่อยได้ทำปกตินั่งทำงานอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
adventure อ๋อค่ะ
เบื่อแล้วครับ
มาไม่ทันเพื่อนอีกแล้วเพื่อนก็มาถึงก่อนอีกแล้วค่ะ สู้ไม่ได้ตลอดเลย
ไม่เป็นไรเพราะเราต่อให้ไปไงเมื่อกี้
เราต่อให้
ได้
มามามาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็ซาลาเปาลาวา
อ่ะ
นี่อยากจะบีบให้ดูเลย อันดับแรก อายะทิ้ง
อันนี้คือทิ้ง
ใช่ ขาดไหวไหมไม่ค่ะ เราจะบีบให้ดู
อ่ะ
เก่งนั่นแหละ
โอ้ ได้นี่เดียวดึบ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 เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเก่า จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม
ใส่เลยเหรออีกอย่างที่ครับขนมจีบ ดูดูแน่นแหละแน่น แน่นครับ
แน่ๆอ่ะอันเนี้ย
แน่นมากอ่ะ นี่แบ่งก่อนไหม
เฮ้ยกรอบจริง กรอบยิบอะกริบกริบกริบได้ยินเสียงไหม
คือกินไงไม่รู้นะแต่ว่าแบบ บอกครับมันทอดใช่ไหม
มันเราสองคนขอกินกันก่อนเดี๋ยวทีมนี้จะแซงเรา
ค่ะทีมดูเขาก็นำเราไปก่อนแต่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องกินเราเร็วกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณเจ
อ่า สบายสบายเดี๋ยวรีบเลยเอายังอ่ะ
สบายสบายงั้น เรามาเริ่มกันก่อนดีกว่าอย่างอย่างเราต้องแนะนำก่อนอันนี้นะคะคือฮาเก๋าค่ะ
เอายังอ่ะ ได้รู้สึกอยากกินฮะเก่าเป็นพิเศษหรือเปล่า
อยากกินฮาเก๋ามากเลยค่ะหน้าตาน่าทานมากมา ใกล้ๆน่ากินมากนี่ ชิมเลย
อืม
แป้งนุ่มมาก
พอเคี้ยวเข้าไปมันก็แบบ
เป็นไงคะ
แบบนั้นอ่ะแล้วพอยิ่งเคี้ยวมันก็แบบ นั่นอ่ะ
นั่นแหละอะไร
เออนั่นแหละไม่เข้าใจเหรอ
ลองชิมขนมจีน
วันนี้เช้ารถรถก็จอดแล้วผมคิดว่าเขาก็วันนี้ก็
ว่าอร่อยไหม
ต้องนี้มาแล้ว
ต้องอร่อยแล้วป่ะ
เอามาแล้ว
ไม่เอามา
โอ้ย จิ้มเลยนะคะ
ไม่ไปบอก
ชิ้นมันใหญ่มาก
แบบอร่อยจริงเหรอขอกินได้ปะ
ให้ลูกน้องมาส่งให้ก็ได้คนอื่นไม่มาส่งให้ลูกน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งให้
อันนี้คุณหนูเหรอคะ
ก็คือมาอร่อยจริงผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย
สำราญอยู่ที่โต๊ะอ่ะ
นะคะค่ะ
ที่ส่งเอสที่โต๊ะ
เด็ดมาก
ค่ะตอนนี้ mission สองเราก็กินเรียบร้อยแล้วเกลี้ยงเลยเห็นไหมคือร้านนี้ สุดยอดจริงๆก็ขอขอบคุณตัวติ่งซำนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่เราไป mission สามเลยก่อน mission
ขั้นสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว จะได้กลับดูไบแล้วนะคะ
ต่อไปค่ะ ขนมผักกาด
อ่าแต่นี่ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มาก
คนละครึ่งไหม
คนละครึ่งได้
อ่าดูมัน
แต่ดูมันจะยวบยากมาก
ครับ
ค่ะ นิ่มมาก
ใช่ไหม
อร่อย
ไม่คิดว่ามันจะตอบทันด้วย
เรามาดูสุดท้ายเลยดีกว่า ซาลาเปาไส้ครีมลาวา น่ากินมากอ่ะ ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
โอ้ยมือสั่น มือสั่นค่ะ มือสั่น
กูมันหล่น
พอมันหล่น ชิมเลย ชิมนี้เลย อืม
แบบหอมหวานมากอ่ะ
อร่อยมาก
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
ค่ะ ตอนนี้ก็คือเรารับประทานกันหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณร้านตวงติ่มซำด้วยนะคะ อยู่ถนนเจริญกรุง เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ ก็ต่อไปเป็นภารกิจต่อไปแล้วกันนะคะ อ่ะคุณเจ็ดเปิดอะไรร้านไหนเอ่ยต่อไป
Mission ที่สาม ถึงตอนนี้ mission สุดท้ายแล้ว โอ้พ่อแก้วเหนื่อยหรือยังละเธอจ้าขอโทษนะที่กูพาพวกมึงมา ตกระกำลำบากมาด้วยกัน อะมาเถอะกูจะไปพวกมึงนะจ๊ะ ขึ้นรถซะสายเดิมไงเพื่อนเอ้ย นั่งรถไกลอย่าหลับนะเดี๋ยวเลย ถ้ามึงเลยก็นั่งกลับมาที่เดิม อะคราวนี้กูจะไปจริง ๆ นะ เงี่ยหูซะฟังดีๆ จะเฉลย ข้ามสะพานปุ๊บนะก็ลงเลย กระป๋องเคยขับผ่านดูดีๆ เด็กแถวนั้นเขาชอบใส่เสื้อสี เลือดหมูนี้งามเด่นอยู่ข้างวัด บ้างก็มีสีม่วงมารวมนัด ถึงตอนนั้นมึงไม่รู้สามบวกหก
ตอนนี้ก็ mission สุดท้ายแล้วเหนื่อยมากๆเหนื่อยมาก
แต่อิ่มนะ
กลับบ้าน
อิ่มแต่แต่อาหารดีนะอาหารดีอาเก๋า
ให้เขา
ยอด
กุ้งสองตัวไป
ใช่ใช่ปกติดูไบใส่ครึ่งตัว
อันนี้มาแค่ตัวอย่างเดียวด้วยไม่มีลูก
ไม่มีลูกด้วยแบบหมดแรง
ที่แบบว่า
ไม่มีไม่มี
ตอนนี้อยู่พุทธบูชาสี่ห้า
มันไม่มีอะไรใบ้มากกว่านั้นแล้วก็เลยคิดกันได้ว่าสามหกหก
น่าจะเป็นพุทธบูชาสามหก
เห็นซอยแล้วนึกได้
คิดว่าที่ไหน
แต่เรารู้ว่าอยู่ที่ไหน
อ่ารู้ได้ไง
เราเก่ง เรารู้ว่าอยู่ประชาอุทิศไปกันเลยดีกว่า
มามามา นี่คือช้าเปล่า
พุทธบูชาสามสิบหก
มามา
นี่เราถึงแล้ว แน่ๆอ่ะ
ไหน
ร้านนี้มีชื่อว่า
ว่าเจ๊งคุณต้องตำไก่ย่าง
คาเฟอีนสามสิบหก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พุทธบูชา สามสิบหก แล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เจอร้านเดี๋ยวเข้าไปดูในซอยนี้กันก่อนว่าจะอยู่ซอยนี้กัน
อ่าไปกันเลย
ตามเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเรามั่นใจมากว่าสามบวกหกคือร้านนี้แน่นอน
ถูกต้อง
ตะลุยวัด
ทิมโหหวยทิมเลย
ไปกินกันเลยไหม
ไป
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว mission
อ้าว
อะไรอะไรยังไงยังไม่ได้กิน
ทำไมอ่ะทำไมได้แล้วอ่ะ
ไหนบอกมีแค่สาม mission ไง
ค่ะถึงแล้วค่ะ ร้านคาเฟอีน สามสิบหก ค่ะ ต้องใช่อันนี้แน่ๆเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะเร็วค่ะ
บอกเลยว่าชัวร์
ชัวร์เลยค่ะ ชัวร์เลยค่ะ
เรายังมีอีก ที่เราบอกสามหกเราเราเล่น
ล้อเล่น
เฮ้ยอ่านอะไรกันอ่ะ เฮ้ยอ่านอะไรกันอ่ะ อ่านด้วยอ่านด้วยอ่านด้วย
แต่จริง
ไม่เอาพูดจาไม่พอเลยขออ่านด้วยคน
mission เสริม โอ้ว่าแล้วว่าร้านนั้นมันปิด รู้สึกผิดพามึงมามั่วหลายรอบ เอาเป็นว่ามาหน้าสวนทนฮอ สีเขียวพอเดินเห็นก็เข้ามา
เราพูดไม่ได้จริงครับ
คือตอนนี้เรารู้แล้วเฮ้ยมันไปก่อนเราไม่ยอม
โอ้
ชนะแน่นอน
ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านอันปังค่ะ
เย่ mission สุดท้ายแล้ว mission ที่สาม
ใช่หลังจากที่โดนหลอกล่อมาหลายอันเลยนะคะ
หลายรอบที่หัวตำไปหลายรอบ
ใช่
ก็ทั้งแขกและทั้งพิธีกรก็เหนื่อยมากๆแล้ว เราก็เลยแบบว่ามาอะไรกินกันดีกว่า
ใช่ของหวาน
จะได้หายเครียด
จะได้หายเหนื่อยใช่ ชิมเลยชิมเลย
อะไรก่อน
เริ่มจากนมก่อนไหม
เริ่มกันเลย
นมก่อน
ไม่หิวเลยแค่
หวานมาก
อร่อยเหาะ
ขอเลยอร่อยมากอร่อยมาก ต่อไป ขนมปังชีสลองกินเลยค่ะ
แต่ว่าพรุ่งนี้
อร่อยอ่ะ
พรุ่งนี้
ถ้าเกิดเงียบกันนี่คืออร่อยนะคะไม่อยากพูดแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ขอกินดีกว่า
อ่ะ คุณเจใจเย็นใจเย็นค่ะ
ก็มาถึงนี่แล้วก็ขอหน่อย
อ่า
เป็นไงชีส
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ ชีสเลยนะ
จาก จากว่าเด็ด
อร่อยอร่อย แต่ว่าเด็ดต่อไปเลยค่ะเริ่มละลายแล้วอันนี้ toast ค่ะ
ช็อกใช่ไหม อ๋อ
honey toast กับ
อะไรช็อกแมคคาเดเมีย
choc อืม
บราวนี่ช็อกแม็ก
บราวนี่ choc บราวนี่บราวนี่ choc เราต้องทานกับ
ตามนั้นเลย
ขนมปัง
อ่า
ต้องทานคู่กัน
คือแบบพอเอาช้อนกดขนมปังลงไปมันแบบกรุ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 บอย่างเดียวเราต้องกินครบหมดเลย
อ่าในคำเดียวต้องต้องมีขนมปังไอติม
ใช่ค่ะถูกค่ะ
คุณเจชิมเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม
อืม
เป็นไงครับ
อืมคือ อันนี้มันอัลมอนด์หรือแมคคาเดเมีย แล้วแมคคาเดเมียแมคคาเดเมีย อร่อยมากสุดท้ายเลยแล้วกันค่ะอันนี้เอาเหมือนกันเพราะเหมือนกันอันนี้โฮสแมคคาเดเมียแมคคาเดเมียไอติมรสแมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียเฉย
ขอบอกนะคะว่าร้านนี้ทำไอติมเองด้วยรสชาติเข้มข้นไม่เหมือนร้านอื่นแน่นอน นี่เงียบแล้วไม่อยากพูดแล้วขอกิน
ค่ะวันนี้ก็ขอเวลาให้พวกเราได้รับประทานอาหารกันก่อนนะคะแล้วไปพบกับช่วง
แล้วก็ ช่วงสุดท้ายช่วงสุดสายสลายโต
สุดสายสลายโต
นี่คือผิวหน้าหนู เอ๊ะ ดูทำไมช่างดูไม่เกลี้ยงเกลา
ไม่ต้องรีบหรอกหนูจ๋าค่อยๆมาหาเดียวก็ดูดีได
จะดีหรือ
้ ดีสิ
นานแล้วนะ
เอาแน่สิ
แพงด้วยนะ
ก็แพงนะสิ
พอแล้ว ไปเลย ไปหมอเมืองชนดีกว่า ดูแลจริงจัง ราคาจริงใจต้องไปที่
หมอเมืองนนท์
ช่วง สุดสายสลายโต
ค่ะแล้วก็พบกับช่วงที่สามช่วง สุดสายสไลด์โต
เย้
เย้ วันนี้นะคะ
ก็
ภารกิจที่ผ่านมา
ก็สนุกมากค่ะ
ครับ ก็พวกเราก็ชนะทั้งคู่นะคะก็ถือว่าเสมอค่ะ
เสมอกันค่ะเย้ตบมือหน่อยเร็ว
ๆตายเลยนะครับ
ค่ะ
แขกรับเชิญก็รับได้รับ gift voucher ไปเลยคนละหนึ่งหมื่นบาทจากหมอเมืองนนท์
หนึ่งหมื่นบาท เย้ รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับรู้สึกดี
ดีใจไหมคะ
ก็ไปซื้อฮะเก๋าครับ
ฮะเก๋า
ร้านตวง
ร้านตวงอ๋อชอบถูกใจร้านตวงมากค่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับกุ้งกับพริก
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็จะเอาให้เด็กเด็กข้างบ้านใช้อ่ะ
โอ
โอ้้ย
เป็นคนใจบุญจังเลยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเจตและคุณพัฒน์มากๆนะคะ
ใช่พวกเรารู้สึกประทับใจมากในทริปนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านอร่อยๆทั้งสามร้านมีร้านอะไรบ้างมี
ค่ะ ใช่ ใช่ ร้านต
วง
ค่ะ
แล้วก็ร้านสุดท้าย
อังปังค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าที่ขาดไม่ได้เลยขอขอบคุณรถเมล์สาย
และที่สำคัญขาด
นะคะ
ขาดผู้สนับสนุนหลักไม่ได้คือฮอนกับ
ฮอน
เมืองนนท์ค่ะสำหรับวันนี้ก็
อย่าลืมทุกวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งมาเจอกับพวกเราสองคนใหม่ได้ ในรายการ
แซ่บสุดสาย
วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ได้เจ็ดห้าด้วย
Rock my world into the sunlight. Make this dream the best I've ever known. Dirty dancing in the moonlight. Take me down like I'm a domino.
แซ่บสุดสาย